สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Relax Tarot 99 ช่องของการอ่านพลังงานหน้าไพ่เพื่อให้ข้อคิดเพื่อเป็น guideline หรือเพื่อรับชมเพื่อความบันเทิง ให้คุณรับไปแต่พลังงานที่รู้สึกดีเท่านั้น สิ่งใดที่คุณฟังแล้วไม่ตรงชีวิตคุณ ไม่ถูกใจคุณไม่รับนะคะ เพราะนี่คือคลิป random ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เช็คพลังงานส่วนตัว add ID Line ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ คลิป random อาจจะไปตรงกับชีวิตจริงของบางท่านบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับชีวิตของใครเลย ฟังเพื่อความสนุกจะดีที่สุดนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะ อินได้ ฟังได้แต่ต้องอยู่บนหลักความเป็นจริงของชีวิตคุณด้วยนะคะสำคัญที่สุดนะ คุณต้องอยู่บนหลักความเป็นจริง พื้นฐานของชีวิตคุณเท่านั้นนะคะสำหรับหัวข้อแรนดอมที่เราจะเปิดไพ่คุยกันวันนี้นะ จะมาในหัวข้อที่ว่า มีคนตามสอดส่องสืบดู การใช้ชีวิตของคุณ มีคนตามสอดส่องสืบดูการใช้ชีวิตของคุณ ใครกันคะ <laughs> ที่คอยตามสอดส่องสืบดูการใช้ชีวิตของคุณ เดี๋ยววันนี้ผู้อ่านใช้ไพ่เด็กนี้นะคะ ในการทำนะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่ดูกัน ใครกันที่คอยตามสอดส่องสืบดูคุณ คุณใช้ชีวิตแบบไหน คุณทำอะไร คุณเป็นอย่างไร มา ขอดูพลังงานของใครคนนั้นกันเลยค่ะ หรือจะดูพลังงานของคุณก่อน ขอดูพลังงานคุณก่อนดีกว่ามา standard เลย ขอดูคุณก่อนดีกว่า ขอดูพลังงานของคุณที่เข้ามาชมคลิปก่อนเลยค่ะมา ขอพลังงานไพ่ของคุณ10ใบนะคะ อยากดูไพ่ของคุณก่อนนะคะ มา ใครกันที่ตามดูชีวิตคุณ แสดงว่านะ คุณจะต้องเป็นคนที่มีแรงดึงดูดสูงนะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดไพ่คุณนะ คุณจะต้องเป็นคนที่มีจุดที่ใครใครหลายๆคนอยากจะโฟกัสมาที่คุณ ขอดูพลังงานของคุณก่อนเลยค่ะมา โอ้โห คุณพระ <laughs> เดท ขออภัยนะ ผู้อ่านเห็นหน้าไพ่แล้ว อย่าหาว่าผู้อ่านไร้มารยาทเลยนะคะ ขออภัยจริงๆ โอ้โห เดทขึ้นใบแรกในตัวคุณอะแล้วเดทสำหรับนี้สวยอะค่ะ มันเป็นภาพถ่ายอะค่ะ ไม่ใช่แบบ ไพ่เด็กนี้ ผู้อ่านค่อนข้างชอบเป็นการส่วนตัวนะ ตั้งแต่ได้มาเนี่ยค่อนข้างชอบมากเลยค่ะ เห็นแล้วแบบรีบคว้าเลย ไม่ปล่อยผ่านเลยอะ แล้วก็ได้มาจริง ไม่ผิดหวังอะค่ะ ไพ่เด็กเนี่ยสวย มันมีความรู้สึกว่า เหมือนเราได้อ่านไพ่แล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวด้วยมันบอกไม่ถูกเวลาหยิบมาทำคลิปมันจะมีความรู้สึกที่แบบ ไม่อยากจะวางไพ่เด็กนี้เลย <laughs> อันนี้ขออนุญาตนะคะ ชอบส่วนตัวนะ คุณเป็นชาวราศีพิจิกหรือเปล่าคะไพ่ใบแรกคุณขึ้นเดทอะคุณเป็นคนไม่ว่าจะเพศไหนนะ คุณเป็นคนที่ดวงแข็งมาก เดี๋ยวจะขยายคำว่าดวงแข็งของคุณนะ โอ้โห Page of Pentacles คุณเป็นชาวธาตุดิน คุณเป็นคนที่หัวการค้านะ คิดอะไรนี่แบบเป็นเงินเป็นทองนะ เอาจริง เหมาะกับการค้าขายนะ ทำงานก็ได้นะคะ เป็นคนหัวดีอะเป็นนักวางแผนจะเหมาะกับคุณนะ Eight of Wands โอ้โห พลังงานในตัวคุณสุดยอดเลย คุณทำงานด้านสื่อโซเชียลก็ได้นะคะ ทุกรูปแบบนะ ได้หมดนะ จะเบื้องหน้าเบื้องหลังได้หมดนะ พลังงานในตัวคุณค่อนข้างเป็นคนมีพลังงานธาตุไฟสูงนะ Page of Cup ช่วงนี้เหมือนชีวิตคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ในด้านของหนึ่งความรู้สึกสองในเรื่องของสายหน้าที่การงานความมั่นคงดีนะคะ เป็นพลังงานที่ดีนะ Three of Swords ไม่เป็นไรค่ะ อย่าตกใจ Three of Swords มาก็ไม่ต้องตกใจอะไร ทุกคนจะต้องมีจุดสักจุดหนึ่งอะ่ะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะ มันจะต้องมีจุด ซึ่งผู้อ่านมองว่าน่าจะเป็นเรื่องในอดีตนะคะ พลังงานสามดาบ Six of Cups เข้าใจแล้ว อันนี้หน้าไพ่คุณนะ Six of Cups คุณทำสายอาชีพนะ ทุกด้านเลยนะ เกี่ยวกับเด็ก <laughs> เอาแบบกว้างๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเด็กทุกด้านได้นะ Six of Swords ร้านอาหารก็ได้นะคะ ร้านเครื่องดื่มก็ได้นะ อาหารทะเลนี่เด่นเลยนะคะ ธุรกิจส่วนตัวได้นะ พลังงานในตัวคุณ คุณอาจจะอยากเปิดร้านอาหาร ริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ช่วงนี้ไอเดียการเงินคุณบรรเจิดนะ โอ้โห คุณเป็นอะไรกับเลข8หรือเปล่าคะ8ไม้8ดาบ8ดาบ3ดาบ ใครทำให้คุณเจ็บเบอร์แรงขนาดนี้ได้คะ มา อีก2ใบค่ะ คุณพระ คุณเป็นคนวันอาทิตย์หรือเปล่าคะ คุณขึ้นเดอะซัน โอ้ ชีวิตคุณนี่ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างโชคดีนะ ให้คุณลองมองย้อนเลยนะคะ ว่าเวลาชีวิตคุณเจอปัญหาเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ชีวิตไม่เคยเจอทางตันเลยอะไม่ว่าปัญหาจะหนักแค่ไหนนะ Ten of Swords โอ้โห เพิ่งพูดเรื่องหนัก คุณเจอมาหนักมาก 3ดาบ 8ดาบ 10ดาบ มา เดี๋ยวดูหน้าไพ่พลังงานแล้วแบบ อ่านพลังงานรวมเลย ใครกันคะที่ตามสอดส่องตามดูความเป็นไปในชีวิตคุณ คุณเป็นคนที่ผ่านเรื่องแย่เรื่องร้าย แบบหนักๆมาแล้วอ่ะชีวิตคุณอ่ะ บางเคสบางท่านก็ประสบอุบัติเหตุได้นะคะ ฟีลแบบ หนักเหมือนกันนะ เข้าโรงพยาบาลเนี่ย ใช้คำว่าหนักแล้วกันค่ะ แต่มันผ่านมาหมดละ คุณขึ้น Death คุณขึ้น The Sun คุณเป็นคนที่ชีวิตเฉียดความเป็นความตายในทุกๆเรื่อง ธุรกิจล้ม เจ็บป่วยขั้นรุนแรงหรือเจออุบัติเหตุหนักๆ แต่คุณรอดมาได้นะ บางคนเจออย่างคุณไม่รอดอะแต่คุณรอด หลายครั้งด้วย ขึ้น Death เนี่ย คุณเป็นคนที่ดวงแข็งมาก คำว่าดวงแข็งเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าใครเอาค้อนมาตีหัวคุณแล้วหัวคุณไม่แตก ไม่ใช่นะ คือคุณจะเป็น feel ของคนที่แบบว่าฉิวเฉียดอะฉิวเฉียดกับเรื่องที่ไม่ควรจะรอดอะ เป็น feel ของคนที่อ่ะยกตัวอย่างนะคะ เป็น feel ของคนที่เกิดอุบัติเหตุ บางคนอย่างที่บอกอะเจออย่างคุณไม่รอดแต่คุณรอด คุณก็มีบาดเจ็บแต่คุณรอดมาได้ คุณอาจจะแค่ กระดูกหักแค่นั้นฟกช้ำอ่ะ แต่ดูสภาพรถแล้วไม่น่ารอดอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณรอดอย่างเงี้ยไม่น่าเชื่อว่าคุณจะรอดอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนชีวิตคุณจะมีปาฏิหาริย์อะ คือ Death เนี่ย ถ้าสายอาชีพจริงๆนะ คุณน่าจะเหมาะกับงานด้านที่ต้องช่วยเหลือ เกี่ยวทุกด้านที่เป็นความเป็นความตายของมนุษย์อะ เป็นคุณหมอศัลยกรรม หมอผ่าตัดอย่างนี้ก็ได้นะ หมอชันสูตร หมอฟันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อะไรที่มันยากๆอะ พลังงานนะคะ ในตัวคุณนะ น่าจะเหมาะ หรือไม่งั้นก็ feel ทำมูลนิธิไปเลย ขายโลงศพอย่างนี้ก็ได้นะ เกี่ยวกับความเป็นความตาย หมายถึงสายอาชีพนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับพวกเนี้ย คุณก็จะเป็นคนที่มีจิตใจชอบอยากทำบุญ ทำบุญประเภทแบบอยากช่วยชีวิตคนอื่นอะเป็นจิตอาสาอย่างนี้ก็ได้ หรือแม้กระทั่งเป็น feel ของคนที่ชอบบริจาคเลือดเป็นประจำก็ได้นะ พลังงานในตัวคุณ คุณจะเป็นคนที่มีบารมีมากเลยนะ คือ Death เนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะ เหมือนข้างบนท่านกำหนดมาเอาจริง คุณเป็นคนที่ชีวิตเนี่ย ถ้ามีคนคิดร้ายโดยที่ปองร้ายคุณอะโดยที่คุณไม่ได้ไปทำอะไรให้อะ หรือแบบ คุณอาจจะมีประเด็น แต่คุณเลือกที่จะไม่ตอบโต้ แต่อีกฝ่ายไม่ยอม ลดลาวาศอกคิดร้ายคุณตลอดเวลา คนเหล่านั้นจะได้รับสิ่งที่คิดกลับนะ โดยที่คุณไม่ได้ทำอะไร มันเป็น feel ของคนที่แบบว่า คือถ้าคุณอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องนะ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นเดทแล้วคุณไประรานคนอื่นอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะ คุณก็จะได้รับหนักด้วยนะคะ ไม่ใช่เบาๆนะ หนักกว่าคนอื่นเป็น10เท่าเลยนะ คือไพ่อ่ะ มันกำลังจะสื่อบอกว่า ชีวิตคุณน่ะ ถ้ามีคนคิดร้ายอ่ะ คนเหล่านั้นก็จะแพ้ภัยตัวเอง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร ถ้าคุณไม่ได้ไปทำเขาก่อนนะ หรือคุณไปเป็นอันธพาลหาเรื่องเขาอย่างที่บอก แต่ถ้าคุณไปหาเรื่องเขานั้นก็คุณก็รับเต็มๆเลย แล้วรับหนักกว่าคนอื่นเขาด้วย พลังงานมันจะตีกลับมาหาคุณหนักมาก ชีวิตคุณจะดิ่ง แต่คุณมี The Sun ผู้อ่านเลยมองว่าคุณน่าจะไม่ใช่คนไปคิดร้ายใครก่อน น่าจะเป็น feel ของคนที่ มีแต่คน ชอบมองคุณในแง่ลบหรือคิดไม่ดีกับคุณอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพราะบุคลิกส่วนตัวของคุณก็ได้นะ คุณมี8ดาบ คุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก พลังงานในตัวคุณนะ ผู้อ่านมองว่าน่าจะเป็นเพราะปัญหาชีวิต คือหลายๆอย่างมันหล่อหลอมให้ตัวคุณต้องเป็นคนมีบุคลิกแปลกๆ อาจจะเป็นคนที่ดูแปลกกว่าญาติพี่น้อง อาจจะเป็นคนที่ดูแปลกกว่าคนในสังคม อาจจะเป็นคนที่ดูแปลก ดูแตกแยก แต่คุณไม่ใช่คนแปลกนะ เพียงแต่ว่าคุณเป็นคนที่มีมุมมองในการใช้ชีวิต หรือแม้กระทั่งว่า จะ ดำเนินชีวิตไปในทิศทางใดที่ไม่ค่อยจะซ้ำกับคนในสังคมที่คุณใช้ชีวิตอยู่ ใช้คำนี้ดีกว่า คุณเป็นคนที่มองเห็นอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆคุณเป็น feel คล้ายๆนักประดิษฐ์อะนักประดิษฐ์เขาจะมองต่าง เพราะถ้ามองเป็น prop เดียวกันมันก็จะเป็นสไตล์เดียวกันไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่คุณน่าจะเป็นคนที่มีสไตล์มีความคิดมีไอเดียอะไรเป็นของตัวเองซึ่งมันต่างกับคนในสังคมที่คุณอยู่ไง พอคุณพูดออกมามันก็เลยอาจจะทำให้คนเหล่านั้นมีความรู้สึกว่าคุณ เพ้อเจ้ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือคุณเป็นแปดดาบอะคุณเป็นคนคิดมากอะ คุณเป็นคนคิดมาก แต่คุณคิดมากเพราะมันเกี่ยวกับชีวิตคุณไง มันเกี่ยวกับความเป็นไปในชีวิตคุณ มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะค่ะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย มันแปลกตรงที่คุณน่ะ คุณเป็นคนมีพรสวรรค์นะอะคุณเป็นคนมีบุคลิกเฉพาะตัวส่วนตัวที่มันโดดเด่น มันหายากบุคลิกอย่างคุณอะ คุณเป็น feel ศิลปินน่ะ คุณมี The Sun น่ะอะยกตัวอย่างอย่างอาจารย์เฉลิมชัยอะ ท่านเป็นคนที่เหมือนติดเห็นไหมติดแบบ คือท่านเป็นศิลปินไงอะท่านก็คือ The Sun คำพูดไอเดียท่านต้องแหวกแนว เพราะไม่งั้นท่านจะไม่สามารถรังสรรค์ภาพ งานออกมาเป็น ลวดลายเป็นลายเส้นให้เราได้เห็นความงดงามได้ ถ้าท่านคิดเหมือนเราถูกไหม เนี่ยคุณจะเป็น feel ประมาณเนี่ยผู้อ่านกำลังยกตัวอย่างให้ฟังอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องเป็น ศิลปินเหมือนอาจารย์นะคะ แต่คุณจะเป็นคนที่ชีวิตจะเด่น จะต้องมีจุดหนึ่งที่ชีวิตคุณเด่น เด่นเด่นจาก ความสามารถของคุณเอง คุณไปหาจุดนะ ว่าคุณชอบอะไร แล้วให้คุณลงมือทำแล้วลุยไปเลย ถึงไพ่คุณมันจะมี3ดาบ8ดาบ10ดาบก็ช่าง แต่คุณมี The Sun คุณไม่ต้องกลัว คุณมี Death อีกคุณไม่ต้องกลัว คุณจะเป็นคนที่ชีวิตเจอปัญหาหนักกว่าคนอื่น แต่คุณผ่านได้ มันเหมือนเป็นบททดสอบ ข้างบนท่านส่งมาทดสอบคุณว่าคุณจะมีความแกร่งเบอร์ไหน คุณจะเข้มแข็งแค่ไหน คุณจะยอมแพ้ถอยหลังยอมต่อโชคชะตา หรือไม่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนทดสอบคุณอะแต่ถ้าคุณ สอบผ่านคุณก็เป็น The Sun เลย คุณฉายแสงเลย พลังงานในตัวคุณนะ วันนี้คุณอาจจะไม่ผ่าน คุณอาจจะต้องทำข้อสอบ3หน4หนอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายคุณจะผ่านได้ มีคนตามสอดส่องสืบดูการใช้ชีวิตของคุณ เขาคนนั้นคือใคร ผู้อ่านมองว่าเป็นคนเก่าของคุณนะ คนที่ถ้าไม่ใช่ feel คนรักนะ แต่ไพ่ขึ้น6ถ้วย Six of Cups เป็นคนที่คุณเดินจากมา ไม่ว่าคุณเดินจากมาเอง หรือคุณจำใจต้องเดินจากเพราะคุณโดนเท อย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นไปได้ทุกกรณีอ่ะ คือเป็นคนที่ทำให้คุณเป็น3ดาบเนี่ย หน้าไพ่3ดาบ มืดมน ขมุกขมัว ชีวิตที่แบบ เหมือนพายุเข้าตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ย ชีวิตที่ไม่เห็นแสงอาทิตย์เลยเนี่ย เพิ่งจะมาเห็นแสงอาทิตย์ตอนเนี้ย อันนี้ยังไม่ได้เปิดไพ่ใครคนนั้นนะ มา ดูซิจะใช่ไหม แต่ผู้อ่านว่าคนเก่าแน่ๆ มา หรือเป็นคนที่อยากจะรู้ความเป็นไปในชีวิตคุณ มา ขอดูพลังงาน ดูซิว่ามีใครตามสืบตามส่องคุณบ้าง ขอดูพลังงานของใครคนนั้นเลยค่ะ ขอให้ไพ่ช่วยสื่อ ช่วยบอก ขอดูพลังงานของคนที่ตามสืบตามส่องดูชีวิตของคุณเลยค่ะ มา ขอให้ไพ่ช่วยออกด้วยนะคะ เป็นชาวธาตุดิน Two of Pentacles ขึ้นเลข2ใบแรกเหรอ คนคนนี้ทำเกี่ยวกับบัญชีป่ะ เป็นนักบัญชีป่ะ พลังงานนะคะ Eight of Pentacles โอ้โห ทำเกี่ยวกับการเงิน ตอง8นะวันนี้เลข8ออก3ใบ 3ธาตุนะคะ 8เหรียญ เป็นคนมีทักษะเฉพาะด้าน ทำไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ โอ้โห The Empress เป็นคนวันศุกร์ ทำด้านเกษตรก็ได้ โอ้ คนที่ตามดูชีวิตคุณนี่ สาขาอาชีพหลากหลายนะ 1บัญชี 2ทำบริษัทไฟแนนซ์ 3ทำเกี่ยวกับเกษตรทุกรูปแบบ โอ้โห มีธุรกิจส่วนตัว Queen of Pentacles ระดับเป็นเจ้าของอะ่ะ เงินหมุนเดือนนึงก็หลักล้านนะคะ Four of Pentacles เป็นคนที่ Four of Pentacles เป็นคนที่เงียบหายไปจากชีวิตคุณแล้ว คนที่ตามดูความเป็นไปในชีวิตคุณนะ ไม่รู้ตรงกับชีวิตจริงใครบ้างนะ สายอาชีพผู้อ่านบอกไปคร่าวๆแล้วนะคะ เป็นคนที่นิ่งนิ่งให้คุณมาสักระยะหนึ่งละ บางท่านก็เข้า4 ปีได้ละ นิ่งให้กัน นิ่งเงียบ4 ปี ทำไมผู้อ่านอ่านหลักปีอ่ะ ผู้อ่านมองว่าน่าจะนิ่งมานานแล้วอ่ะ ไม่น่าจะเพิ่งนิ่งอ่ะ หรืออย่างเร็วนะ อย่างเร็วเลยนะ4 เดือน <laughs> พวกคุณไม่คุยกันมา4 เดือน แต่ผู้อ่านมองว่าน่าจะ4 ปีนะ4 ปี8 เดือน อ่ะ8 ปีจะนานไปไหมก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่ออกตอง8นะ คนที่ตามดูชีวิตคุณผู้อ่านถอนหายใจ <laughs> ขออนุญาตนะ คือทำคลิปวันนี้นะ หน้าไพ่มันวนไปแต่คนเก่าๆอะค่ะ ไพ่มันออกมาเองนะลูกดวง ผู้อ่านไม่ได้เลือกไพ่นะ ผู้อ่านก็สับคุณก็เห็นเนาะ สับให้เห็นในหน้าคลิปเลย ในหน้ากล้องเลยว่าผู้อ่านสับไพ่นะ ไม่ใช่เซตมาแล้วมาเปิดให้คุณดู คือไพ่คุณขึ้น6ถ้วย แล้วคนคนนี้ยังเป็นคนที่คุณยังรู้สึกว่าวนเวียนอยู่ในสมองคุณอะ น่ามันเป็นคนเก่าอะค่ะ พลังงาน6ถ้วยยังไงก็คนเก่าอะ เป็นคนเก่าแบบไม่ใช่ feel แฟนมาก่อนก็ได้นะ เป็นคนที่เคยเข้ามาในชีวิตคุณแล้วอะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตคุณเนี่ยแหละ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอะ พลังงานนะ เป็นคนที่อาจจะเคยมาจีบคุณแต่คุณไม่ชอบก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย พยายามดูความเป็นไปในชีวิตคุณอะ คุณเป็นอย่างไร คุณมีความสุขไหม คุณอยู่กับใคร ชีวิตคุณตอนนี้ เป็นอย่างไรบ้าง คุณทำอะไร คือทุกอย่างอะที่อยู่ในชีวิตคุณที่คนคนนี้จะ สามารถรับรู้ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่ ใช้คำว่าอะไรดีคะ ถ้าพวกคุณยังทำงานอยู่ในสังคมเดียวกัน มันก็ยังสามารถเห็นชีวิตของกันและกันได้ ถึงไม่ได้โพสต์โซเชียลถูกไหม แต่การที่มีคนมาตามสืบตามส่องชีวิตคุณ แสดงว่าคุณอาจจะใช้ชีวิตของคุณนั่นแหละ แต่ไปอยู่อีกสถานที่หนึ่งหรือเปล่า คุณอาจจะออกจากสังคมเดิมๆที่คุณเคยอยู่มานานนับเป็น10 ปีเงี้ยอะหรือเปลี่ยนงานใหม่เนี่ยแล้วคน ที่เคยอยู่ในชีวิตคุณน่ะ มันเป็น feel คนเก่าอ่ะ เก่าทุกด้านอ่ะ จะแฟนเก่าเพื่อนเก่าอะไรที่เคยรู้จักกันแล้วอ่ะ เหมือนกับว่า เอ๊ะ คุณหายไปไหน คุณไปทำอะไรอะไร คุณอาจจะเปลี่ยนที่อยู่อ่ะ ย้ายที่อยู่ ย้ายที่ทำงานใหม่เลย ออกจากสิ่งแวดล้อมเดิมของคุณเลยเงี้ย สมมุติว่าคุณอยู่จังหวัด คุณอยู่ภาคเหนือเงี้ย คุณอาจจะย้ายไปทำงานภาคใต้เลย อะไรอย่างนี้ก็ได้อะค่ะ คือเปลี่ยนไปเลยอะ เปลี่ยนไปเลยจนทำให้คนเหล่าเนี้ย ที่เคยรู้จักคุณน่ะ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณหายไป แล้วก็อยากรู้ความเป็นไปในชีวิตคุณ แรนดอมนี้ไม่จำเป็นเฉพาะเรื่องความรักนะ แต่หนึ่งในคนที่อยากรู้ชีวิตคุณน่ะ เป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บระดับ3ดาบมาแล้ว ผู้อ่านมองว่าเป็น feel คนเก่าของคุณด้วย รวมอยู่ในนั้น รวมอยู่ในไพ่5ใบที่ผู้อ่านได้บรรยายมา หนึ่งในนั้นมีคนเกิดวันศุกร์อะ ก็ไม่รู้จะตรงกับชีวิตจริงของใครบ้างนะคะ ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะ ฟังขำๆนะ ผู้อ่านก็บอกแล้ว จะอ่านตามหน้าไพ่ที่ขึ้นนะคะ ก็คือว่าคนเหล่านี้ ที่รู้จักคุณน่ะ feel เพื่อนคุณก็ได้นะ อยู่ดีๆคุณหายไปเลยหายจากโซเชียล หายจากสิ่งแวดล้อมปัจจุบันที่คุณเคยใช้ชีวิตอยู่ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณไปไหน คุณอาจจะเลือกที่จะไปแบบไม่บอกใคร คุณอาจจะบอกแค่คนที่ เป็นคนใกล้ตัวคุณจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย เท่านั้น แต่คุณน่าจะเป็นคนที่ คือผู้อ่านมองหน้าไพ่คุณ คุณมีไพ่ดาบถึง3ใบ คุณอาจจะเป็นคนที่ คือในอดีตคุณอาจจะโดนทำร้ายในเรื่องความรู้สึกมา คุณก็เลยช่วงหลังๆ หรือณปัจจุบันคุณก็เลยเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจโลกโซเชียล คุณอาจจะมีแต่คุณไม่โพสต์อย่างนี้ก็ได้นะ หรือคุณอาจจะปิดไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่เล่นเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนกับว่าคุณไป reset ตัวเองใหม่ ไปเริ่มต้นใหม่ ไปใช้ชีวิตใหม่ แต่คุณก็ยังไม่เปิดโลกโซเชียลขึ้นมา อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มันถึงทำให้คนเหล่านี้อยากจะรู้ไง ถามว่าคนเหล่านี้จะสืบได้ยังไง สืบจากคนใกล้ตัวคุณนะคะ คนใกล้ตัวคุณมากๆ feel พ่อแม่คุณอย่างนี้ก็ได้นะ ญาติคุณอะ ญาติพี่น้องหรือเพื่อนที่คุณไว้ใจจริงๆอะ คนเหล่านี้ก็จะตามสืบจาก step ของเพื่อนคุณอีกที อาจจะเป็น feel ของการไปถามตรงๆเลย หรือไม่งั้นก็สืบจากโซเชียลอีกทีก็ได้ แต่ตัวคุณเองอ่ะ คุณไม่โพสอะไร ผู้อ่านมั่นใจว่าคุณไม่โพสแต่เวลานี้คุณดีขึ้นแล้วนะ คุณเป็น The Sun เพียงแต่ว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากเปิดให้ใคร รับรู้ว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไร คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า ในอดีตคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบโพสทุกเรื่องลงโซเชียลอ่ะ แล้วโซเชียลมันเป็นดาบสองคม อันนี้เรื่องจริงนะคะ โซเชียลเป็นดาบสองคมจริงนะ คือการที่เราโพสทุกอย่างเนี่ย บางทีมันก็ทำให้เรา มีภัยถึงตัวเหมือนกันนะ ฉะนั้นน่ะคุณเป็นคนที่เรียนรู้จากอดีตไง เรียนรู้จากสิ่งที่มันผิดพลาดในอดีต แล้วคุณจะไม่มาทำซ้ำใหม่ในปัจจุบัน เพราะถ้าคุณทำแบบเดิมชีวิตคุณมันก็ต้องเป็นแบบเดิม ถูกไหมคะ คุณก็ต้องเปลี่ยน คุณอาจจะยังมีโซเชียลแต่คุณโพสต์เท่าที่อยากให้รู้ อย่างเงี้ย โดยที่ไม่เช็คอิน โดยที่ไม่อะไรใดๆ ไม่เปิดอะไรที่มันจะตามคุณได้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เป็น feel ของคนที่เหมือนทำตัวลึกลับ ในอีกมุมหนึ่งนะ ด้วยความที่คุณเป็นแปดดาบ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างคิดรอบด้าน ถามว่าคิดมากไหม คิดมากค่ะ คิดมาก แต่คุณคิดมากเพราะคุณมีเหตุผล เหตุผลส่วนตัว เพราะว่าในอดีตคุณโดนมาเยอะไง คุณโดนคนรอบข้างคุณอะทำร้ายความรู้สึกมาทุกรูปแบบ ญาติคุณก็ได้นะทำร้ายความรู้สึกคุณ คนรักคุณก็ได้ หรือแม้กระทั่งพ่อแม่ที่คุณรักอ่ะพี่น้องที่คุณรักเนี่ยทำร้ายความรู้สึกคุณก็ได้นะ คุณก็เลยเป็นคนเหมือนกับว่าจะคิดทุกเม็ด คิดดีนะผู้อ่านมองว่าดี แต่สำหรับบางคนอาจจะมองว่าเยอะไปก็ไม่เป็นไรค่ะ มันอยู่ที่มุมมอง คือคนเรามันเจอปัญหามาไม่เหมือนกัน บางท่านที่บอกว่าเยอะไปก็คือชีวิตคุณน่าจะโชคดี เพราะคุณไม่ได้เจอเคสหนักๆ อย่างคนที่เขามามีชีวิตตรงกับแรนดอมไง ถูกไหมคะ ฉะนั้นมันก็มาตรฐานมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว ผู้อ่านมองว่าการที่เราคิดมากเนี่ยมันก็ดีกว่าการที่เราคิดน้อย เพราะบางทีคิดน้อยมันทำให้เราทำอะไรด้วยความที่แบบว่า คิดน้อยไปไง ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่เวลาคนที่ทำอะไรผิดพลาดไป สิ่งที่ต่อท้ายจากคำว่าขอโทษก็จะเป็นคำว่าขอโทษคำแรกก็จะบอกขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่คิดว่าผลมันจะออกมาอย่างนี้นั่นแสดงว่าคุณคิดน้อย ถูกไหมคะ ฉะนั้นคนเราคิดมาก แล้วคุณเป็นคนที่เรียนรู้ คุณควรจะคิดมาก เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนที่เรียนรู้จากอดีต อดีตมันสอนคุณไง คุณไม่ได้ปล่อยผ่าน คุณเป็นคนที่เอาเรื่องเก่าๆมาทบทวนแล้วหาจุดบกพร่องของตัวเอง แล้วบันทึกไว้ จำไว้ คุณอาจจะเลคเชอร์ อาจจะจดไว้ก็ได้อะ จดไว้เนี่ย เราเคยทำชีวิตแบบนี้นะ แล้วเราคิดแบบนี้ แล้วผลมันออกมาเป็นลบฉะนั้นฉันจะไม่ทำ เพราะถ้าเราทำเหมือนเดิมในอดีต ชีวิตเรามันก็ต้องวนไปลูปเดิม วนไปในสิ่งที่คุณเพิ่งเดินออกมา ซึ่งมองว่าคุณไม่น่าจะอยากกลับไปอยู่ในจุดนั้นแล้วอะ เพราะกว่าคุณจะหลุด3ดาบ 8ดาบ 10ดาบได้เนี่ย โอ้โห <laughs> ไพ่คุณเป็นเดทใบแรกอะคุณเป็นคนที่ชีวิตอย่างที่บอกผ่านความเป็นความตายมาเยอะ ไม่ต่ำกว่า3ครั้งอะเอาผู้อ่านให้3เลยอะ คุณไปลองนับดูบางคนอาจจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำอะ แต่คุณผ่านได้ไง คุณเป็นคนที่ว่าไม่ว่าชีวิตจะล้มกี่ครั้ง คุณก็มีความรู้สึกว่าฉันสามารถที่จะลุกขึ้นยืนแล้วเดินขึ้นใหม่ ก้าวไปข้างหน้าได้ใหม่เสมอเสมอตราบใดที่ฉันยังมีลมหายใจอยู่ อันนี้คือฟิลนักสู้นะ ผู้อ่านค่อนข้างชื่นชมนะคะ ชีวิตมนุษย์ไม่มีใครไม่ล้มเหลวนะ แล้วคนเหล่านี้แรนดอมเนี้ยไม่ได้ fix แค่ประเด็นหัวใจนะ เป็นประเด็นของคนที่พัวพันในชีวิตคุณด้วย เหมือนกับว่าตอนเนี้ยคุณหายไปจากสังคมเดิมๆที่คุณอาจจะใช้ชีวิตอยู่ คุณอาจจะทำงานที่เดิม แต่คุณอาจจะเปลี่ยนที่อยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ หรือแม้กระทั่ง feel แบบว่าเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่ไปเลยอะพลิกไปเลยอย่างเงี้ยได้นะ พลังงานในตัวคุณมันไปได้หมดอะ Death อะ Death มันคือคนที่แบบว่าดูลึกลับอะพลังงานไพ่ Death ดูน่ากลัวนะ ส่วนใหญ่คนที่แบบมอง Death จะมองว่าดูน่ากลัวจริงค่ะ ไพ่ Death คือไพ่ความตาย แต่มันเป็น feel เหมือน Death and Rebirth อะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ คุณเป็นคนที่ชีวิตสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เพราะอะไร เพราะคุณมี The Sun คุณมีไพ่ <laughs> ขออภัยค่ะ คุณมีไพ่เดอะซันนะคะ ไม่ว่าชีวิตคุณจะเจอปัญหากี่ครั้ง ไม่ว่าชีวิตคุณจะเจอเรื่องหนักแค่ไหน คุณจะเป็นคนที่ชีวิตไม่เจอทางตัน คุณจะเป็นคนที่ชีวิตจะเจอแสงสว่าง คุณเป็นคนที่ค่อนข้างโชคดีนะ พลังงานอย่างนี้หายากนะในตัว ซึ่งผู้อ่านมองว่า มันเป็นบุคลิกเฉพาะตัว มันเป็นอะไรที่แบบว่าข้างบนท่านจัดสรรมา คุณน่าจะเป็นคนที่จะต้องทำเพื่อส่วนรวมให้มากนะ มันจะเป็นการเสริมบารมีในตัวคุณด้วยนะ ถ้าคุณเป็นจิตอาสานี่ดีนะ อะไรก็ตามค่ะที่มันเป็นการให้สังคม นั่นแหละ ให้คุณทำเลย ทำบุญให้กับสังคมอย่างเงี้ย คำว่าสังคมมันกว้างไปคืออะไรอะคะแม่หมอสังคม ก็ จิตอาสานี่ก็ช่วยเหลือสังคมใช่ไหมคะ อะไรอะ บริจาคเลือดเนี่ยก็ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือทางอ้อม ช่วยเหลือแบบไม่จำเป็นต้อง อะไรอะช่วยเหลือแบบ คือ มันเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่มากอะการให้เลือดคนอื่นเนี่ย มันเป็นอะไรที่ที่สุดแล้วอะค่ะในเวลานี้นะ ถ้าทำได้แล้วมันเป็นสิ่งที่ทุกคนมีในร่างกาย แล้วเราสามารถให้ได้ตลอดตราบใดที่ร่างกายเราแข็งแรง ถูกไหมคะ อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ ถามว่าทำไมผู้อ่านต้องพูดถึงการบริจาคเลือดไพ่ขึ้น10ดาบ ไพ่ขึ้น10ดาบ มันเป็นเรื่องของชีวิต <laughs> มันเป็นเรื่องของชีวิตค่ะ มันคือแบบ10ดาบเดทนี่โอ้ใบแรกเดทใบปิด10ดาบ ชีวิตคุณนี่เจอหนักแต่ผ่านได้อย่างที่บอก คุณไม่กลัวอะไรเพราะคุณเจอมาหนักแล้ว คุณเจอระดับ10ดาบกับระดับเดทมาแล้วอะชีวิตคุณล้มลุกคลุกคลานหลายรอบแล้วอย่างที่บอก แต่คุณก็ผ่านมาได้ แล้วคุณก็ยังไม่หยุดที่จะเป็นผู้ให้ สิ่งนี้แหละค่ะ ที่มันทำให้ชีวิตคุณไม่เจอทางตัน คุณถึงมีเดอะซัน คุณให้ คุณได้รับแล้วคุณก็ให้ ให้คนอื่นเท่าที่คุณจะให้ได้ บริจาคหนังสือที่คุณไม่อ่านแล้ว บริจาคเสื้อผ้าที่คุณไม่ใช้แล้ว นี่ก็คือการให้สังคม ง่ายๆเลยค่ะ ทุกสิ่งอย่างในตัวเราเนี่ยแหละ ในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยแหละ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้ในรูปแบบใด ไม่จำเป็นจะต้อง ถวายสังฆทานเข้าวัดเสมอไปอย่างเดียว ไปทำกับในสิ่งที่ยังขาดแคลนอยู่นี้ก็ดีนะคะ อันนี้ขออนุญาตเสริมนะ เพราะว่าแรนดอมนี้ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าไพ่อยากจะให้ผู้อ่านพูดในเรื่องของ ฟีลของการเป็นผู้ให้ให้แก่สังคมค่ะ สิ่งของที่คุณไม่ใช้อย่างเงี้ยก็นำไปบริจาคดีกว่าทิ้งนะคะ มันจะทำให้คนที่เขาด้อยกว่าเราอ่ะเขาได้รับเขาจะมีความสุขมาก ถึงเขาจะไม่รู้นะว่าคุณเป็นคนให้ แต่ความสุขความอิ่มใจที่เขาแบบใจฟูเขาได้เพราะเขาไม่มีเขาขาดแคลนจริงๆ แต่เรามันเหลือใช้อย่างเงี้ย คือ การที่คนเราให้คนอื่นได้เนี่ย เราก็ต้องมีเยอะมากกว่าถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเกิดมาแล้วคุณสามารถให้คนอื่นได้ แสดงว่าชีวิตคุณมันก็ต้องมีอะไรที่แบบ มีเยอะมีดีกว่าคนอื่น คุณถึงไปเผื่อแผ่คนอื่นได้ ให้ความรู้อย่างนี้ก็ได้นะคะ มันก็เป็นการให้ที่ดีอีกอย่างหนึ่งเลย ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ คนที่คอยตามสอด ใช้คำว่าสอดมันจะดูน่าเกลียดไหมอะไม่เป็นไรนะคะ ไม่ถือเนาะ สำหรับคนที่คอยตามดูความเป็นไปในชีวิตคุณ มันมีหลายสถานะเลย มีทั้งสถานะคนเก่าที่ทำให้คุณเจ็บ มีทั้งสถานะของคนที่เข้ามาในชีวิตคุณในด้านของเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้อง หรือแม้กระทั่งเป็น feel ของคนที่เคยอยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณ แต่ว่าโดนคุณปฏิเสธอย่างนี้ก็ได้นะ สายอาชีพผู้อ่านบรรยายไปหมดแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นพลังงานด้านไม่ดี แต่เป็นพลังงานเหมือนกับว่า เอ๊ะ คุณเป็นอย่างไร เหมือนมีความรู้สึกว่าเป็นห่วง เป็น feel แบบห่วงใยอ่ะ อยากจะรู้ความเป็นไปในชีวิตคุณนะคะ ก็ประมาณนี้เลยคลิปนี้อาจจะพูดอะไรนอกเรื่องไปบ้าง ก็คิดซะว่า ฟัง เพื่อความบันเทิง ฟังนิยาย ฟังนิทานจากผู้อ่านแล้วกันนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรา ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีความสุขมากๆเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าและด้อมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ